สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ เดี๋ยวจะพามาดู พลายหม่ำไปอยู่พักอยู่ข้างล่างครับวันนี้จะพาไปเลี้ยงอยู่ข้างล่าง อากาศร้อนในเช้าเลยครับ ไล่ไปทั้งสามเชือกเลยครับ เออ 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 เอา เอาเอา เออ เออ เออมามามา มา มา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  ไปครับตอนนี้นำทีมโดยเจ๊เหมยของเรานะครับ เดินตุ้ยเต้ยตุ้ยไปแล้วครับ หนักท้องครับเดินก็ไม่ค่อยไหวเท่าไหร่ครับพี่น้องครับ
มองกล้องเลยนะเจเมยมองกล้อง
นะครับมองกล้องครับแล้วก็จะเลี้ยวจะเลี้ยวครับเลี้ยวเลี้ยวไปหากองหญ้าก่อนหรือเปล่าครับเจ๊เหมยครับ
จะไปกับเขาไหม ไม่ไปค่ะเจเมยรู้ค่ะรู้ที่
เจ๊เหมยไปแล้วครับไปใส่กองหญ้าก่อนเลยครับ
รู้ที่ผูก
เจ๊เหมยจะไปกับเขาด้วยครับมามาเหมยมามาเข้ามามาไปเลย เอา มาเนี่ยเดินลองคนทางเลย มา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  ดูทางให้ดู ทางก่อนเดี๋ยว เอา ครับสวยๆดีครับกันแล้ว ดีโย่สวย ดีครับโย่สวยดีครับครับ ดีครับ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 สวยครับสวัสดีครับ นำทีมนะครับ ไป เดินไปนู่นเลยเดินเดินไปนู่น เร่ง เอา มามามา มามามา มา มามามา มา มา มามา
พนักงานไทยค่ะไทย
มา มา มา
เนี่ยค่ะ นำทีมโดยพี่มัมนะคะ พี่มัมของเรา
กินดิ
ตามมาด้วยพลายขุนช้างนะคะ
กินดิ อืม
เนี่ยค่ะ
กินนี่แหละ
เราจะพาไปปลูก
อืมพาไปไหนกินดี
ไปผูกกกหลัก
ตู้จริงตู้ระเบิด มาครับคุณช้างจะเดินช้าหน่อยครับพอดี ตามอายุครับ ไปมาของเราก็นำอย่างเดียวครับ เจ้าเจ้าอย่างเดียวครับ มาลูกมามามานี่มา วันนี้ไม่มีกล้วยลูกเดี๋ยวเดี๋ยวเอากล้วยก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตอนเย็นค่อยเอากล้วยมากิน อ่ะลูกไป
เนี่ยค่ะคุณช้าง ดมหากล้วยแล้วนะคะตอนนี้ มาแล้วมามา
ช้างก็ตำรวจนะครับเผื่อมีกล้วยแต่ไม่มีครับตอนนี้
มามา มาเร็ว นี่เป็นพลายขุนช้างนะคะ สงสัยจะคันนะคะ นี่ค่ะ พี่มัม ก็เดินทางมาถึงแล้วนะคะมาถึงกกหลักแล้วนะคะตอนนี้เนี่ยค่ะ กินอย่าง
ครับพ่อใหญ่คุณช้างของเรา
กินหญ้าอย่างอร่อยอร่อยเลยค่ะ
ทั้งสนุกทั้งกินทั้งเหยียบเอาเอาเข้าไปเฮ้ยมา
<laughs>
ทำไมมันจะมาจ้าที่นี่เฮ้ย เนี่ยอะไรวะ เฮ้ยมา มานี่มา ให้กันดูก่อนมามานี่มามาดูขา ยกขา เออ ยกขาเฮ้ย
เนี่ยมาดูพี่มัมของเรานะคะพี่มัมกำลังกินหญ้านะคะนี่ อร่อยไหมมัม น้ำน้ำพี่มัมไม่ตอบนะ <laughs> โอ้ นะคะ จ้า
ภาพน่ารักน่ารักครับตอนนี้ ก็กองใครกองมันครับเอาหญ้าลงให้กินแล้ว เอา เหนื่อยพ่อนั่งก่อน โอ้เอา สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับวันนี้ก็จะพามาแกล้งพายมัมนะครับก่อนที่จะไปตอนเช้านี้ นั่งไว้ครับจะให้กินหญ้าได้ มัมเอ้ย อ๋อไม่ต้องยกเอา เอาลูกเอา
ให้นอนพัก
โอ้เหนื่อยเหนื่อยกำลังมาอยู่ตาจ้าครับเดี๋ยวขอนั่งเลยนะมัมนะ
หนักแล้วพี่หม่ำหนักแล้ว
หนักไหม โอ้หนักหนักอยากกินหญ้ากินไปลูกกินไป เนี่ยครับพลายหม่ำของเราครับเป็นช้างที่น่ารักครับแต่ก่อนเป็นช้างดุร้ายมากครับแต่ว่าพอมาอยู่ที่นี่ เราเลี้ยงดูเอาใจใส่เขาครับก็รู้ว่าเขาต้องการอะไรไม่ต้องการอะไรก็นิสัยเขาเริ่มเปลี่ยนแล้วก็เริ่มรักควานมากขึ้นนะครับตอนนี้ก็ นิสัยเขาก็ดีขึ้นนะครับก็เรารักเขาแล้วก็เอ็นดูเขามากนะครับตอนนี้ นี่คือพลายหม่ำของเราครับ รู้ภาษามากครับ ก็ฝากด้วยครับฝากติดตามช่องของเราด้วย ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยเผื่อเรื่องราวของเราจะได้ไปถึงหู ของ เอฟ ซี หลายๆท่านที่ยัง ไม่รู้ว่าเหตุการณ์เป็นยังไงมายังไง ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยแล้วก็ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ผมก็พยายามจะฝ่าวิกฤตตรงนี้ไปให้ได้วันนี้ผมก็พามาดู กินอาหารครับยังไม่มีอะไรให้ดูมากมายนักเพราะว่าผมเพิ่งมาจากตัดหญ้าเดี๋ยว เย็นๆครับจะมีอะไรสนุกๆให้ดูครับ กำลังจะ เตรียม หลายๆอย่างอยู่ครับตอนนี้แต่ว่าวันนี้ก็ พาเขามากินหญ้าเพิ่งเอาหญ้ามาลงครับ คุณครับพ่อใหญ่คุณช้างของเราก็จ้ำอย่างเดียวครับกินทันเขาหรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยวไปดูคุณช้างก่อน กิน ช้างครับอายุมากเลยฮะ เนี่ยครับคุณช้างของเรา พ่อใหญ่ของเราครับ กินอย่างมีความสุขครับพ่อใหญ่ของเรา ไม่รู้เรื่องอะไรครับกินอย่างเดียวครับสายกินอย่างเดียวครับสายนี้ เนี่ยครับก็ ไปแบบนี้ก็ ครับเป็นช้างที่อยู่แบบมีความสุขนะครับดูท่าสายตาเขามีความสุขมากครับ อยู่แบบธรรมชาตินะครับเราให้อยู่แบบธรรมชาติไม่ได้บังคับอะไรเขานะครับ อยู่แบบสบายใจของเขาครับ อืมแก้ไม่ใหญ่จำดูสิ เนี่ยครับคุณช้างของเรา เออเหมือนญาติผู้ใหญ่ท่านหนึ่งในบ้านของเราครับอายุมากกว่าเพื่อน ในบ้าน วันนี้ก็พามาดูกินหญ้าแบบอร่อยๆครับ ช้างเนี่ย ช้างที่นิสัยดีครับเมื่ออยู่กับเราก็เราก็รักเขามากนะครับ นี่ครับกินไปลูก เดี๋ยวผมจะให้พี่มัมลา เอฟ ซี หน่อยครับพอดีผมจะไปทานข้าวเช้าแล้วครับตอนนี้ยังไม่ได้ทานข้าวเลยมัม ครับเร็ว สวัสดีครับ เอฟ ซี จะไปแล้วพ่อจะไปแล้ว เอฟ ซี หลายท่านอยากเห็นครับสวยเลยลูก ครับสิ มาครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี สวย สวัสดีครับสวัสดีครับสวยสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ อ่าสวัสดีครับอีกสวัสดีครับอีกสวัสดีครับสวัสดีครับ อ่าสวัสดีครับอีกทีหนึ่งทีหนึ่งทีหนึ่งครับสวัสดีครับขอบคุณมากๆนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เนี่ยครับพลายหม่ำของเราครับเป็นช้างที่แสนรู้ครับแล้วก็พยายามช่วยเราทำมาหากินครับพยายามจะช่วยเราทุกอย่างครับตัวนี้ล็อกมือไว้ ไม่ให้กินหญ้า ไม่ให้กินแล้ว เนี่ยครับพลายหม่ำของเรา เป็นช้างที่แสนรู้มากครับพยายามช่วยพ่อทุกอย่างครับตอนนี้ อะไรช่วยได้ก็ช่วยนะลูกนะ บอกพ่อสามตัวตรงๆบ้าง ขอบคุณมากครับก็ขอบคุณมากครับที่ติดตามช่องของเราขอบคุณครับ เดี๋ยวเราก็จะไม่